ความเคลื่อนไหวล่าสุดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมที่สุดก็มาถึงวันนี้ต้องใช้คำว่าสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะคะเพราะว่าล่าสุดวันนี้อัยการจังหวัดนนทบุรีนัดหกผู้ต้องหาทั้งหมดอีกครั้งแล้วมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะความผิดแตกต่างกันแล้วก็มีบางส่วนถูก
ครับ เออ ครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีไหมครับ
แจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ คุณประยุทธ์เพชรคุณค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมด้วยนางสาวสุภาพรนิปวณิชหรือว่าอัยการดาว
อันนี้เป็นรายละเอียดทางคดีนะครับคงเป็นรายละเอียดซึ่งอาจจะกระทบต่อความยุติธรรมขออนุญาตให้ความเห็น
อัยการจังหวัดนนทบุรีแถลงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม นิดาวันนี้อัยการได้นัดผู้ต้องหาในคดีทั้งหมดหกคน
ผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับ
มาฟังคำสั่งฟ้องค่ะ
นายไพบูลย์
หลังพิจารณาสำนวนแล้วเสร็จ
หรือ เบิร์ต
ซึ่งพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีได้พิจารณาแล้วนะคะมีคำสั่งทางคดีดังนี้
ตรีกาญจนานันท์เป็นผู้ต้องหาที่สอง นายวิสาพัฒน์หรือแซน
หนึ่ง สั่งฟ้องนาย
ครับ
มโนมัยรัตน์
ตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอ
เป็นผู้ต้องหาที่สาม
ในความผิดรวมห้าข้อหาค่ะ สอง สั่งฟ้องนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ตในความผิดสี่ข้อหา
ครับ
สาม สั่งฟ้องนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือว่าแซนหนึ่งข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สี่ สั่งฟ้องนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบสามข้อหาค่ะ ห้า สั่งฟ้องนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกสามข้อหาและหกสั่งฟ้องนายพีมธรรมธีรศรีหรือเอ็มในความผิดสองข้อหา
ครับ
นี่เรารวบรวมให้ดูนะคะแต่ละคนนั้นความผิดที่แตกต่างกันทั้งนี้ยืนยันว่าทุกกระบวนการมีการร้องขอความเป็นธรรมได้ตรวจสอบและดูอย่างละเอียดแล้วก่อนจะมีความเห็นทางคดีในวันนี้ส่วนการยื่นและถอนฟ้องนอกเหนือจากสำนวนของพนักงานสอบสวนนั้นย้ำว่าไม่มีผลต่อการพิจารณาคดีค่ะแล้วก็ยังไม่เข้าข่ายว่าเป็นการฟ้องซ้ำรวมถึงยังไม่พบหลักฐานที่จะชี้นำไปว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนะครับความเห็นและคำสั่งของคณะทำงานและอัยการจังหวัดนนทบุรีได้ผ่านการตรวจสอบโดยละเอียดตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดเนื่องจากเป็นคดีสำคัญโดยถูกต้องและครบถ้วน ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับซึ่งถูกพนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องแต่ละคนทั้งข้อหาเดียวกันและต่างข้อหากันอย่างที่ผมได้ได้ได้ไล่เรียงมาโดยลำดับเนี่ยนะครับ
ขณะที่อัยการจังหวัดนนทบุรีบอกว่าจากการพิจารณาสำนวนคดีแล้วอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องเพิ่มผู้ต้องหาสามรายนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งปสั่งฟ้องเพิ่มความผิดเสพวัตถุออกฤทธิ์ค่ะส่วนผู้ต้องหาที่สี่และห้าก็คือจ๊อบและกระติกสั่งฟ้องเพิ่มเป็นข้อหากระทำการประมาทและจากพยานหลักฐานตอนนี้ยังชี้ชัดไปที่เป็นการกระทำโดยประมาทค่ะ
อืม จากพยานหลักฐานนะคะทางการพิจารณาโดยคณะทำงานของสำนักงานอัยการจังหวัดอัยการจังหวัดแล้วก็ผ่านคณะทำงานของสำนักงานอธิบดีภาคและคณะอธิบดีภาคข้อเท็จจริงชัดเจนในการวินิจฉัยคดีค่ะ เป็นการกระทำโดยประมาทค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้แถลงชัดเจนแล้วแล้วก็บอกเดี๋ยวขั้นตอนจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับผู้ต้องหาเนี่ยก็เดินทางไปที่อัยการนนทบุรีเหมือนกันนะฮะช่วงเวลาประมาณสักนี่ฮะคุณกติกก่อนมาคนแรกนะฮะ
ค่ะ
เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับนักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีคุณแซนอ่าแล้วก็มีคนอื่นๆตามลงมานี่ฮะคุณปอคุณอะไรตามลงมาหมดเลยนะครับนักข่าวของเราไปถามไปถามคุณกระติกก่อนบอกคุณกระติกเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันก็ผ่านพ้นมานานแล้วเหมือนกันนะวันนี้ว่ายังไงคุณกติกคุณกติกบอกไม่ได้กังวลใจอะไรเลยค่ะต่างจากตอนแรกที่อาจจะมีความกลัวในเรื่องของกระบวนการบ้างแต่ได้ผ่านขั้นตอนในชั้นของอัยการมาแล้วหลายครั้งทำให้รู้กระบวนการ
ค่ะ
ส่วนวันนี้อัยการจะมีคำสั่งอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่อัยการจะแถลงนะฮะ
ค่ะ
ยืนยันคำเดิมเลยนะครับว่ายังไงก็ยังให้การเหมือนเดิม การฟ้องกลับเป็นยังไงคุณกติกคุณกติกบอกว่าจะฟ้องกลับตามแผนเดิมตอนนี้ทนายความได้มีการร่างคำฟ้องเอาไว้หมดแล้วครับ
เหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งรับ ก็อย่างที่บอกเราก็เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมมาเหมือนทุกครั้งอะค่ะ ว่าเออเตรียม หลักทรัพย์หรืออะไรก็ตามที่ที่มาใช้ประกันตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้กังวลอะไรแล้วเนาะตอนนี้ก็คือพร้อมเลยวันนี้
จ้ะ ใช่คือเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานอะไรอย่างเงี้ยแรกๆเราอาจจะมีแบบเอ้ยตื่นกลัวกับเขาเรียกอะไรนะกระบวนการเราไม่เข้าใจ แต่นี่คือก็ห้าเดือนก็ประสบการณ์เราเริ่มมีละในการแบบมาอัยการ อ่าไปศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจระบบมากขึ้น เราก็เลยเออโอเค รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคงเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งรับ
นักข่าวถามอีกคนหนึ่งคุณแซนครับคุณแซนเธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอตกเป็น จำเลยของสังคมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาจากการที่สังคมเนี่ยกล่าวหาเธอนะครับเธอบอกเลยฮะตอนนี้ฟ้องกลับบุคคลที่พาดพิงเธอ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนฮะ
อืมปกติค่ะ
ไม่ได้กังวลอะไรแล้วใช่ไหมคะ
อืมก็กังวลว่าจะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเนาะ
เห็นเมื่อเช้าโพสต์ไอจีด้วยบอก
ค่ะ ใช่
ส่งสัญญาณ
ไม่ไม่อยากเป็นจำเลยจำเป็นเนาะ อืมปกติค่ะ
นี่ฮะไปถามทนายความของคุณแซนก็คือคุณพรศักดิ์นะครับ
อืม ค่ะ
บอกว่าลูกความไม่มีความวิตกกังวลอะไรเลยนะฮะเรื่องของการดำเนินคดีต่างๆวันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทตามที่ศาลตีราคาประกันเอาไว้นะครับและหลังฟังคำสั่งอัยการในวันนี้แล้วเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง วันจะเดินหน้ายื่นฟ้องบุคคลที่ทำให้ลูกความเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยครับ
ผมให้คำแนะนำกับคุณแซนไว้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนของทางท่านพนักงานสอบสวนของทางท่านพนักงานอัยการว่าจะดำเนินการตามอะไรแม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยเราก็ก็บอกเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าถ้าสั่งฟ้องเราจะต้องไปยังไงต่อครับส่วนเรื่องคดีอย่างที่เรียนนะครับว่าพอหลังจากอัยการท่านสั่งฟ้องเนี่ยเดี๋ยวศาลท่านจะกำหนดวันนัด ตรวจพยานหลักฐานด้วยซึ่งทนายทุกท่านคงจะได้เห็นพยานหลักฐานที่มีการสรุปสำนวน
อ่ะส่วนคุณปอคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อบแล้วก็คุณเอ็มนะครับมาถึงก็ขึ้นไปฟังคำสั่งฟ้องจากอัยการทันทีก็ใช้เวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงนะฮะทั้งหกคนก็ขึ้นรถตำรวจ พาขึ้นรถตำรวจนะครับ
ค่ะ
เพื่อไปส่งฟ้องท่ามกลางตำรวจจำนวนมากในการดูแลความเรียบร้อยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อมีชายปริศนา
อืม
เดินถือท่อนเหล็กครับคุณผู้ชมและเอกสารบางอย่างเข้ามาภายในอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ค่ะ
ท่ามกลางแก๊งสปีดโบ๊ทที่เขาบอกยืนรอฟังคำสั่งของอัยการทำให้แก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยรู้สึกกลัวฮะ ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ชายคนนี้ครับโดยชายคนดังกล่าวอ้างว่าจะเข้ามายื่นเอกสารขอความเป็นธรรมให้กับคดีแตงโมด้วย
อืม
นี่ฮะแต่เมื่อตำรวจตรวจค้นเนี่ยไปเจอนี่ฮะ
แต่แปลกๆ ค่ะ
ยาบ้าหนึ่งเม็ด
โอ้
เนี่ยเป็นเหตุการณ์บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วมากับท่อนเหล็ก อืม
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store